อ้าวมาแล้ว วันนี้สวัสดีก่อนนู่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 นอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้คือบราวนี่ เป็นน้องหมาที่บ้านนะครับ1 ใน 3ของน้องหมาปอมที่ ลูกๆผมเลี้ยงไว้นะครับ ซนมากๆเห่าเก่ง นะครับ โอเค วันนี้ก็ เอาบราวนี่มาเปิดการไลฟ์นะครับเพื่อที่จะให้เป็นบรรยากาศสบายๆ ไม่ต้องเครียดกันนะครับ <coughs> เพราะว่า หัวข้อที่ผมอยากจะไลฟ์แค่สั้นๆเนี่ยนะฮะ มันมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับ เมื่อเช้าผมเห็นข่าว ว่าจะมีการสั่งปิดเว็บ กองสลาก plus นะครับ ก็คือเขายังไม่ได้สั่งนะฮะมันเป็นแค่ความเห็นของกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ส่งเรื่องต่อไปที่ DE แต่ส่วน DE จะทำอย่างไงนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้เขานะครับ ทีนี้ในความคิดเห็นผมครับจริงๆผมเคยโพสต์ไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะว่า ผมไม่ทราบหรอกว่าคุณน็อตกองสลาก plus เนี่ยเขา จ่ายภาษีถูกต้องไหม หรือว่าเขา มาให้ พวกทุนเทาเนี่ยมาใช้บริการฟอกเงินหรือเปล่านะผมไม่ทราบนะครับ แต่สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องพวกนี้ฮะ มันเป็นประเด็นที่ว่า สิ่งที่เขาทำอ่ะบราวนี่ไปก่อนนะลูกนะเมื่อยละ สิ่งที่เขาทำเนี่ยมัน ไม่ยอมไปนะอยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้ สิ่งที่ คุณน็อตเขาทำหมายถึงตัวบริการเขาครับตัว service ของกองสลากพลัสที่ขายลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยผมมองว่ามันเป็นประโยชน์นะครับ คือ จนทุกวันนี้เราก็ยังซื้อสลากกินแบ่งใบละ100เป็นอย่างต่ำนะครับ โดยส่วนใหญ่นะตามแผงโดยส่วนใหญ่ก็ใบละ100ขึ้นถ้าเป็นชุดเนี่ย เป็นชุดเป็นหลัก10ใบ15ใบเนี่ยใบหนึ่ง500-600เลยนะครับ ถามว่าประเด็นเหล่านี้ รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นชุดปัจจุบันหรือว่ารัฐบาลที่ผ่านๆมานะครับไม่เคยมีใคร สนใจจะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังเลยนะครับผมคิดว่าเขาก็คง สมประโยชน์กันทั้งเจ้าของโควต้า ทั้งนักการเมืองนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ต้องมารับ ความซวย ความเอารัดเอาเปรียบ เหล่านี้มันตกอยู่กับประชาชนนะครับผมมองที่จุดนี้ดังนั้นเนี่ย เวลาผมโพสต์ไปวันนี้ก็มีทัวร์ลงแบบเบาๆนะครับก็กลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มที่ cheer up รัฐบาลหรืออะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะ คิดว่าผมไปเข้าข้าง กองสลาก plus จริงๆเปล่าเลยครับ ผมยังไม่เคยซื้อสลากในเว็บเขาสักใบด้วยซ้ำแต่ภรรยาผมอาจจะมีซื้อบ้างนิดหน่อยนี้ไม่แน่ใจเขานะครับ ผมมองว่าสิ่งที่เราควรสนใจวันนี้ มันย้อนกลับไปที่รัฐบาลมากกว่าจนถึงวันนี้แล้วครับ ปัญหานี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยครับทำไม สลากกินแบ่งงวดละ100 ล้านเนี่ยมันยังต้องมีระบบโควต้าครับเพราะอะไรครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่เชียร์ให้ขายออนไลน์ตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่ก่อนที่รัฐบาลก็จะปล่อยขายสลากดิจิตอล แล้ววันนี้โควต้าก็อยู่แค่ รู้สึกจะ10หรือ20 ล้านใช่ไหมฮะที่รัฐขายเองผ่านเว็บของกองสลากเนี่ย ถามว่าที่เหลือเนี่ย ไม่มีน้ำใจเลยเหรอจะไปขายออนไลน์หมดแล้วคนที่เดินข้างทางจะไปขายอะไรคือไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับมันมีวิธีตั้งเยอะแยะ ให้เขาได้ไปขายในราคาปลายทางที่ประชาชนไม่ถูกเอาเปรียบแบบนี้นะครับ ราคาที่ มันออกจากกองสลากมาแค่70กว่านะครับสุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ใช่สุดท้ายสิ หน้าด่านแรกของคนที่ได้โควต้ามาเนี่ยก็บวกกันใบละ5 บาท10 บาทแล้วครับ ไม่รู้กี่ต่อถามว่า ทำไมมันยังต้องมีคนเหล่านี้ อยู่ในกระบวนการจำหน่ายสลากทุกครั้งเลยมันคือเรื่องอะไรครับ ทำไมมันไม่มี โอกาสที่จะเอาคนเหล่านี้ออกจากระบบเลยเหรอไงนะครับอันนี้ก็ ผมไม่คิดว่ารัฐบาลจริงใจในการแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ขาใหญ่ที่เขาเรียกกัน5เสือกองสลากอะไรเนี่ยไม่รู้กี่เสือกี่คนกันแน่ทุกวันนี้ครับก็ คิดว่าเป็นคนที่เป็นคนมีสีนะครับเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งเป็น อะไรที่มันเกาะกินประเทศชาติ แล้วสร้างความไม่เป็นธรรมดังนั้นเนี่ยผมว่าเราไปสนใจเรื่องแบบนี้ดีกว่าที่จะไป attention ที่ นอตกองสลากพลัดว่าเขา จะถูกสั่งปิดเพราะว่า ถูกกล่าวหาว่าขายเกินราคานะครับผมว่าซื้อกับเขายังถูกกว่าซื้อข้างทางอีก ข้างทางนี้โทษรัฐบาลได้เต็มๆนะครับ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยไอ้เรื่อง นอตขายสลากเกินราคาเนี่ย มันก็ถูกเชื่อมโยงไปยังกระบวนการทุนจีนสีเทาของตู้ห่าว ตามที่วันนี้ DSI เขาเรียกนอตเข้าไปเป็นพยานนะเพราะว่ามี ที่นอตเขาแถลงว่านายอเนี่ยเคยมีธุรกรรมโอนเงินให้เขา2 ครั้งประมาณ50 กว่าล้านในวันเดียวกันนั่นแหละ วันนี้เขาก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะผมก็ไม่รู้จริงไม่จริงที่ว่า มันเป็นเงินที่ เขาเทสระบบในการที่จะร่วมลงทุนกันแล้วก็ไม่ได้ทำกันนะครับก็คือเป็นเงินที่ ต้องไปขึ้นรางวัลที่กองสลากนั่นแหละแล้วก็มีการมอบอำนาจ แล้วก็ให้เลขาเข้าไปด้วยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาโกหกหรือเขาพูดจริงนะผมไม่สนใจเลยตรงนั้นนะครับแต่ผมสนใจตรงนี้ต่างหากครับว่า วันนี้ พอคนที่เรารู้สึกว่าเขา อยู่ฝั่งตรงข้าม มาเข้าทางตีนหน่อยนึงเนี่ยโอ้โหผมเห็นแล้วลุมยำกันเละครับ คือประมาณว่าจะเอาให้ได้แต่ ทำไมทีเนี่ยครับ อ๋อผมเปลี่ยนท่านั่งนิดนึงเมื่อยแล้ว <coughs> ผมนั่งพื้นอยู่ครับเมื่อกี้เล่นกับน้องหมาไปด้วย <coughs> ทำไมหลายเดือนผมไม่รู้กี่เดือนนะตั้งแต่คุณชูวิทย์มาแฉเนี่ย คือย้อนไปตั้งแต่แรกเลยถ้าคุณชูวิทย์ไม่ออกมา เปิดเผยไอ้เรื่องผับเรื่องยาอะไรเนี่ย มาไม่ถึงวันนี้หรอกครับ แล้วจนกระนั้นแล้วจนถึงวันนี้แล้วครับ กี่เดือนแล้วครับ ออกข่าวมาทีก็มีแต่อะไรครับรายชื่อคนจีนคนที่1 ถึง 10บัญชีม้าอีกเป็นไม่รู้กี่สิบคนแต่ถามว่า คนจีนพวกนี้ครับ ไม่ใช่แค่คนจีนอ่ะคนสิงคโปร์คนมาเลเซียคนเขมรคนเวียดนาม ที่เป็นเงินเทาค้ายาของเถื่อน ค้าประเวณีเด็ก ทำบ่อน เขาอยู่ในประเทศเรามานานมากแล้วครับ ตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะ แล้วถามว่าคนพวกนี้มันอยู่ในนี้ได้ไงมันไม่ใช่เพิ่งมาอยู่นะครับ มันอยู่มาเป็นโอ้10-20 ปีแล้วครับตั้งแต่ก่อนมี ออนไลน์ก็ทำกันมานานแล้วครับ คือผมมองว่ากระบวนการของพวกทุนจีนเนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกับ เจ้าหน้าที่รัฐเลยครับมันไม่ใช่แบบ ไปจับทุนจีนอะไรมันมองปัญหาที่ปลายเหตุแหละครับ ต้นเหตุคือคนที่มีอำนาจ คนมีสีที่เกี่ยวข้อง ในการอำนวยความสะดวกให้คนต่างชาติเหล่านี้ เข้ามาลงหลักปักฐานในบ้านเราเนี่ย มาเป็น 10-20 ปีเนี่ย คนพวกนี้เนี่ยแหละครับเป็นตัวการ แล้ววันนี้คุณได้ยินสักชื่อหนึ่งยังครับ ใครบอกตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยไม่มีผิดเพี้ยนไม่มีทางหลุด วันนี้ผมดูรายการคุณสนธิลิ้มผมก็เห็นด้วยกับแกเรื่องนะเรื่อง ที่อะไรอ่ะแกยกตัวอย่างเคสของ อัลคาโปนหรืออะไรนะครับที่อเมริกาว่า FBI บอกว่า จับในคดีฆ่าไม่ได้ค้ายาไม่ได้ตามเส้นทางการเงินเนี่ยยังไงก็ไม่รอด แล้ววันนี้ตามแล้วเป็นไงครับ มีรายชื่อคนมีสี หรือนักการเมืองหรือข้าราชการในบ้านเราสักคนหนึ่งยังครับ ไม่มีครับ มีแต่เห็บเหาทั้งนั้น เชือดไก่ให้ลิงดูทั้งนั้นครับ ก่อนนี้ก็ กินไวน์กินสุกี้หม้อเดียวกันกับ พวกทุนเทาเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็มีใบสั่งมาก็เชือดกันเป็นลายๆเป็นกลุ่มๆไป และยังเหลืออีกหลายกลุ่ม นะครับ อีกหลายกลุ่มด้วยกันที่เขาก็ยังอยู่ผมไม่ได้อยากที่จะให้ไปไล่เชือดอะไรเขานะ เพราะว่าผมไม่สนใจหรอกเขาจะทำอะไรเรื่องเขาใครทำบาปทำกรรมก็รับผลกันไปเองแต่ผมสนใจในกระบวนการแก้ปัญหาต่างหากครับว่า มันละครลิงทั้งนั้นครับ ที่กำลังทำอยู่วันนี้ครับ กล้าไหมครับ กล้าเอาตัวใหญ่ๆลงมาไหมครับ ลุงตู่กล้าไหมครับ รอบหน้าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเป็นแกนนำกล้าไหมครับ ถึงแม้จะต้องมีชื่อ นายพลติดมา นักการเมืองใหญ่บ้านใหญ่ติดมาในโผที่ต้องถูกจัดการ พวกคุณกล้าไหมครับ <coughs> หรือว่าอยู่ในพรรค ก็มีคนแบบนี้ครับ หรือว่าข้าราชการที่ปลุกปั้นไว้ในกระทรวงต่างๆในกรมต่างๆทั้งตำรวจทหาร ก็มีคนแบบนี้ครับอันนี้คือคำถามที่ผมขอฝากไว้นะครับ นั้นวันนี้ครับ <coughs> ผมไม่ได้โต้ตอบอะไรใครใน Facebook เลยนะมีแชร์ผมไปด่าหยาบๆคล้ายๆว่า ไปอวยน็อตกองสลากอะไรผมไม่ได้สนใจอะไรครับ ผมสนใจประโยชน์ ของส่วนรวมมากกว่าที่วันนี้ เราถูกเอาเปรียบอะไรไป นะครับ และเรากำลังเดินไปสู่จุดไหน อย่าไปโฟกัสผิดจุดครับนี่ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับคือ มันไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย ผมจะลงไม่ลงเลือกตั้งผมยังไม่รู้เลยผมไม่สนใจหรอกนะเนี่ยผมไม่ได้แคร์ ว่า ใครจะคิดยังไงนะครับว่าพูดผมพูดเพื่อหิวแสงเกาะทุกเรื่องอะไรบางคนบอก ไปเดินไหว้ๆไม่มีคนเลือกหรอกในเขตผมอะ เลือกก็ไม่เป็นไรผมก็เป็นแบบนี้ ผมยึดข้อเท็จจริง คุณจะชอบไม่ชอบ ไม่มีผลกับชีวิตผมเลยครับนะครับผมไม่ได้อยาก เข้าสภาไปรับเงินเดือนแสนกว่าบาท หรือมีหน้ามีตาอะไรครับผมอยากเข้าไปเปลี่ยนเรื่องแบบนี้แหละครับ นะครับเรื่องที่ผมพูดไปทั้งหมดดังนั้นเนี่ย จับประเด็นใหม่นะครับในเรื่องของ ตู้เห่าและในเรื่องของน็อตกองสลากพลัสนะครับ ซึ่งเป็นคนละเรื่องเดียวกัน นะครับ ขอให้ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนะครับมีความจริงใจในการแก้ปัญหาและสำหรับเราก็ ในภาคประชาชน ด้วยกันนะครับอย่าแตกแยกครับความสามัคคี ไม่ใช่แบบ เห็นด้วยกัน บางเรื่องและเห็นต่างบางเรื่องนี่ถึงกับโอ้โหด่าทอแชร์กันไปขำขันสนุกสนานตามสบายครับ ผมมองใหม่ละเพราะว่า เวลาชีวิตเหลือน้อย พรุ่งนี้ผมอาจจะตายก็ได้หรือไม่ก็เป็นคุณก็ได้นะครับที่แชร์ไปด่าคุณก็อาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้นะครับดังนั้น อย่าไปเครียดอย่าให้ กิเลสหรือสิ่งสกปรกมันเข้าไปอยู่ในใจของเราของกันและกันเลยนะครับ คุณพูดแต่สิ่งที่ดี ที่เป็นประโยชน์นะครับไอ้ประเภทด่าเหน็บแนมคน เห็นต่างไปเรื่อยอะไรผมว่ามันไม่ทำให้ชีวิตใครเจริญหรอกนะครับดังนั้นผมก็ไม่อยากจะไปจมอยู่ในวังวนแบบนี้ด้วยนะครับดังนั้นก็ตามสบายหลังๆนี้ผมก็ ไม่ได้แทบไม่ได้ตอบโพสต์หรืออะไรอยู่แล้วเพราะว่าแต่ยกเว้นเฉพาะคนที่มีเหตุผลนะครับ ก็ยังขอบคุณแล้วก็ รู้สึก ดีทุกครั้งที่ได้อ่านความเห็นแบบนี้ไม่ใช่เพื่อตัวผมเองนะครับทำให้รู้สึกว่าสังคมเรายังมีพลังบวกอยู่อีกมากนะครับก็อยากให้ช่วยแสดงความคิดเห็นอะไรในสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ก็คิดว่าเพียงพอสำหรับประเด็นที่ผมต้องการจะสื่อวันนี้ละนะครับแล้วพบกันใหม่ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย